บ
ขอบคุณค่ะโค้ชตะนะคะ สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ตอนนี้หน้าจอของโค้ชสุเจินก็ดำนะคะ มองไม่เห็นว่ามีกี่ท่านนะคะ <laughs> ก็นะคะสุเจินนะคะสายลุงป้องลานะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณนะคะที่ห้องนี้นะคะ ได้เปิดโอกาสให้โค้ชสุเจินได้มาแบ่งปันนะคะเขาบอกว่าการที่เราแบ่งปันนะคะยิ่งให้ยิ่งได้นะคะจะยัง ยิ่งให้นะคะจะทำให้เรายิ่งได้นั่นเองนะคะ วันนี้ตื่นขึ้นมาเนาะ หลายๆท่านนะคะ ก็ใส่บาตรหลายๆท่านก็ เตรียมตัวไปทำงานนะคะ หลายๆท่านนะคะ มีเขาเรียกว่ามีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปเนาะนะคะ ก็นะคะขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ในยุคของเศรษฐกิจ ในยุคของวิกฤตนะคะโรคระบาดแบบนี้นะคะโค้ชสุเจนเองก็ดูแลแล้วก็ระวังนะคะสุขภาพของตัวเองนะคะ และครอบครัวนะคะ ออกไปตลาดหรือไปไหนนะคะ เราก็อย่าลืมนะคะ ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ก็นะคะต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะคะสำหรับธุรกิจ Top Up Tourist นะคะ เราต้องไหว้ครูนะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้จะต้องมีผู้เปิดโอกาสให้กับเราทุกๆคนเลยนะคะ ผู้เปิดโอกาสก็เหมือนกับ คล้ายๆเลยก็คือเหมือนกับผู้ที่ทำให้เราได้เกิดมานะคะ เกิดใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสให้โค้ชสุเจินนะคะ ถ้าไม่ว่าท่านจะไปอยู่ไหนที่ไหนนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าท่านไม่ได้อยู่กับโค้ชสุเจินที่บริษัท Top Up Tourist แล้วนั่นเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะว่า ธุรกิจนี้นะคะ Top Up Tourist เป็นธุรกิจของทุกคนและเป็นธุรกิจของโค้ชสุเจินเองด้วยเนาะนะคะค่ะโค้ชสุเจินนะคะ มาเจอธุรกิจ Top Up Tourist ในวันที่ 16 เดือนมกราคม 2563 ปีที่แล้วนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะโค้ชสุเจินไม่เคยได้ยินชื่อบริษัท Top Up Tourist เลยนะคะ ทั้งที่นะคะโค้ชสุเจินเนี่ยมาอยู่กรุงเทพนะคะ 20 ปีนะคะ 20 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ไม่เคยได้ยินบริษัทนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ที่เราไม่ได้ยินตอนนั้นนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอนะคะ ในช่วงที่ขณะที่โค้ชสุเจนเองกำลังตกงานอยู่กำลังมองหางานทำนะคะ มองหางานทำนะคะ ทุกคนโค้ชสุเจนไม่มีอาชีพอื่นรองรับเลยนะคะ ตอนที่เจอบริษัท Top Up Tourist นะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆนะคะ พอเพื่อนนะคะมาแนะนำนะคะ ช่วงแรกเลยวันแรกเลยที่เขาส่งคลิปวิดีโอมาให้ในทางไลน์นะคะโค้ชสุเจนเปิดอ่านแต่ไม่เปิดเข้าไปฟังคลิปเลยนะคะ เนื่องจากว่า เรา เราเคยทำธุรกิจด้านนี้มาระยะหนึ่งละนะคะเคยประสบความสำเร็จนะคะแต่บริษัทไม่มั่นคงนะคะเราก็เลยรู้สึกว่ามันคงไม่มีธุรกิจที่มั่นคงอยู่บนโลกใบนี้แน่ๆเลยนะคะธุรกิจแบบนี้นะคะก็เลยไม่ได้เปิดเข้าไปฟังนะคะแต่นะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เขามีความพยายามกับเราเหลือเกินนะคะเขาก็โทรมาหานะคะแล้วก็บอกว่าเชิญนะคะขอเชิญ นะคะขอเชิญโค้ชสุขอเชิญนะคะไปที่บริษัทหน่อยนะคะไปช่วยฟังแผนหน่อยนะคะว่า แผนดีไหมนะคะมันเป็นกลยุทธ์ในการชวนนะคะทุกคน <laughs> ไปช่วยดูหน่อยนะคะว่าเป็นแผนที่น่าทำหรือเปล่านะคะทั้งที่เขานะคะได้สมัครไปแล้วเรียบร้อยนะคะเขาดูมาแล้วนั่นเองนะคะโค้ชสุเจก็เลยเกรงใจนะคะเกรงใจเพื่อนก็เลยอ่ะไปก็ไปไปไหนละกันทั้งไปทั้งบ่น <laughs> บ่นนะคะบ่นบนรถเลยนะคะ ยังจำภาพนั้นได้อยู่เลยแต่พอไปถึงคฤหาสน์ก็รู้สึกว่า แปลกใจนะคะรู้สึกว่า เรามีความสงสัยเกิดขึ้นนะคะว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมมันน่าดึงดูดจังเลยนะคะเปิดใจครึ่งทางพอฟังแผนธุรกิจ นะคะจากท่านประธานเองเลยนะคะฟังแผนจากท่านประธานก็พอไปถึง ในเรื่องของการสร้างรายได้โค้ชสุเจินเปิดใจสำหรับบริษัท
ทำไมอ่ะบอกว่าทำไม
Top Up Tourist ก็คือการสร้างรายได้เพราะอะไรคะเพราะว่าโค้ชสุเจินตกงานอยู่นะคะต้องการมีรายได้ต้องการมีงานทำนะคะ พอเข้าสู่ในช่วงของการสร้างรายได้นะคะเปิดใจโค้ชสุเจินแล้วตื่นเต้นมากฟังแผนไม่ทันจบเลยนะคะตื่นเต้นนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะโค้ชสุเจินเคยไปฟัง <coughs> บริษัทอื่นมาก่อนนะคะเกี่ยวกับ โรดแมพหรือโมเดลของธุรกิจอื่นเนี่ยนะคะฟังแล้วก็สลึมสลือฟังแล้วไม่รู้สึกตื่นเต้นฟังแล้วทำไมมันเหมือนกับชีวิตฉันไม่คงจะไม่เจอแสงสว่างแล้วแน่ๆเลยนะไปฟังธุรกิจอื่นมาแต่พอฟังบริษัทแผน Top Up Tourist นะคะโอ้มันตื่นไปทั้งตัวนะคะ energy โอ้โหพลังงานมารุนแรงมากเลยนะคะโอ้โหแบบ คิดเลยนะคะในสมองนี้คนนี้นะคะฉันจะต้องโทรหาคนนี้ฉันจะต้อง ทักไปหาคนนี้ฉันจะต้องเชิญคนนี้อุ้ยมันไหลโผล่เข้ามาในสมองเลยนะคะ พอฟังแผนจบนะคะตัดสินใจเลยนะคะเลือกแพ็กเกจใหญ่เลยนะคะ XL ตอนนั้นยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคะ S M L XL คืออะไรกระเป๋าบล็อกเป็นอะไรยังไง วางยังไงยังไม่เข้าใจค่ะนะคะตื่นเต้นกับการสร้างรายได้ที่มัน มีรายได้แบบคือเยอะเยอะมากๆเลยนะคะรายได้ข้อ1ข้อ2เนี่ยนะคะข้อ1ข้อ2ตอนนั้นเรามองเห็นภาพตรงนั้นก่อนนะข้อ3มันยังเป็นอนาคตนะคะที่เราจะต้องสร้างข้อ1ข้อ2ก่อนนะคะแต่ข้อ1ข้อ2ในระหว่างที่เราสร้างเนี่ยมันเยอะมากนะคะเนี่ยค่ะมันทำให้เราตื่นโค้ชสุจนตื่นเต้นค่ะเปิดแพ็กเกจเลยนะคะตอนนั้นมีเงินนะคะในบัญชีเลยทั้งหมดเลยนะจริงๆแล้วเงินในบัญชีที่เหลืออยู่ที่จะต้องเอาไปใช้จ่ายในชีวิต ประจำวันในวันข้างหน้ามีเหลืออยู่ 20,000 บาทค่ะตัดสินใจเลยค่ะนะคะลงเลยนะคะคิดว่านี่ฉันเจอทางรอดของชีวิตและนะคะเจอทางรอดตอนนั้นคิดแบบนั้นเลยนะคะตื่นเต้นมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ตื่นเต้นเพราะว่าท่านประธานบอกว่าคุณนะคะซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาแล้วเนี่ยคุณคือเจ้าของนะคะโอ้คฤหาสน์ยิ่งใหญ่เลยนะคะคุณคือเจ้าของ โค้ชสุเจนอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีความฝันอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะและอยากมีธุรกิจที่ ลงทุนน้อยนะคะ คุณคือเจ้าของอีกข้อหนึ่งเปิดใจคือคุณสามารถทำแบบออนไลน์ได้โค้ชสุเจนมีประสบการณ์ จากการทำออนไลน์ประสบความสำเร็จทั้งที่บริษัทนั้นนะคะไม่ได้ดูมั่นคงเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะแต่สามารถสร้างรายได้เป็น10 ล้านนะคะจาก Facebook จากการที่ เล่นเฟซเล่นไลน์แต่สร้างรายได้เป็นอาชีพนะคะ เนี่ยค่ะเล่นเฟซเล่นไลน์แต่สร้างรายได้เป็นอาชีพสร้างรายได้ให้หลุดพ้นจากความยากจนหลุดพ้นจาก ที่ตัวเองเคยติดลบในชีวิตนะคะติดลบในชีวิตนะคะโค้ชเจนเคยคือออกจากงานมาเนาะ ตกงานหางานทำที่มันจะมากกว่ารายจ่ายที่เราจะต้องมีในชีวิตประจำวันโค้ชเจนต้องส่งบ้านส่งรถส่งลูกเรียนนะคะอยู่กับลูก2 คนเลี้ยงเดี่ยวนะคะ เลี้ยงเดี่ยวแล้วเป็นไงคะเสาหลักตกงานค่ะ นะคะกอดคอลูกร้องไห้ <laughs> แม่บอกว่าแม่ออกมาแล้วแม่จะมาร้องไห้ทำไมเขาไม่รู้เรื่องกับเรานะคะเด็ก แม่แต่ว่านะคะบอกได้เลยนะคะว่าลูกเนี่ย นะคะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะคะ เขาเกิดมาเป็นแรงผลักดันค่ะเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ทุกๆคนนะคะ ว่าเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะพูดคำว่า กลัวไม่กล้าไม่เก่งนะคะ ถ้าเรามีแรงบันดาลใจที่ ดีนะคะถ้าเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในรอบกายของเราเนี่ย เปลี่ยน จากนะคะเปลี่ยนจากที่เราจะมองว่าเขาคือภาระเขาคือ ตัวอะไรสักอย่างนะแต่สิ่งรอบกายของเราที่เรามีไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เราใช้เขา พลิกขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจว่าเราเนี่ยจะเป็นคนรวยรุ่นแรกและเราเนี่ยจะเป็นคนที่จะไปช่วยเหลือพวกเขานะคือโค้ชสุเจนคิดแบบนี้ก็เลยนะคะลูกเป็นแรงบันดาลใจของสุเจนเองที่นะคะ ผลักดันให้จะต้องหาสิ่งดีๆหางานดีๆที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะก็คือลูกนะ ต้องทำเพื่อเขานะ คะโค้ชสุเจินฟังแผน แล้วตื่นเต้นนะคะ ในวันนั้นเปิดแพ็กเกจ XL หลังจากนั้นเริ่มลงมือทำตั้งแต่วินาทีแรกนะคะตั้งแต่วินาทีแรกค่ะ คิดถึงใครโทรหานะคะโค้ชสุเจินโทรหา ทีมงานคนแรกของโค้ชสุเจินซึ่งอันนี้คือเป็นออฟไลน์นะคะจะเป็นออฟไลน์หรือเปล่าออนไลน์หรือเปล่าแต่เป็นคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกันมาก่อนแต่เขาเคยเป็น upline ของโค้ชสุเจินเป็น upline สูงด้วย นะคะเดี๋ยวจะเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะ เป็น upline ในธุรกิจก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่ง โค้ชสุเจินรู้จักเขา ในห้อง Open Chat นะ โค้ชสุเจินไปรู้จักเขา ในห้อง Open Chat นั่นหมาย ถึงว่าโค้ชสุเจินไปรู้จักเขาในโลกออนไลน์ไปเจอเขานะคะแล้วโค้ชสุเจินไปขอสมัครทำธุรกิจกับเขาโดยที่เขาไม่ได้มาชวนสุเจินเลยนะอันนี้พูดถึงธุรกิจก่อนหน้านี้ไปขอสมัครกับเขาเราเชื่อไหมคะนะคะเขาไม่เก่งออนไลน์เลยนะคะเพียงแค่เขาเล่นไลน์เป็นนะคะมีกลุ่มแล้วมีทีมโค้ชสุเจินไปสมัครโดยที่นะคะ พอสมัครเสร็จสุเจินลงมือทำจนขึ้นเป็นตำแหน่ง มีรายได้หลักแสนถึงได้ไปรู้จักเขาว่าเขาคือ upline มันเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนแล้วสุเจินประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้นนะคะเกือบจะขึ้นตำแหน่งสูงสุด นั่นหมายถึงว่าโค้ชสุเจินเนี่ย ทำให้ upline มีรายได้นะคะมีรายได้เป็นหลัก10 ล้าน100 ล้าน โค้ชสุเจิน ก็เลยโทรหา upline คนนี้เป็นคนแรกแต่เชื่อไหมนะคะคือในธุรกิจก่อนหน้านี้ไม่เคยที่จะกล้าไปชวนเขาเลยนะคะเพราะเขาเนี่ย มีเป็นเจ้าของธุรกิจมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่กล้าชวนแต่พอมาเจอบริษัท Top Up Tourist นะ สุเจินโทรหาเขาเลยค่ะวันแรกนะโทรไปไม่รู้แผนธุรกิจค่ะให้อธิบายยังไม่รู้นะคะเขาถามกลับมาว่า <laughs> นะคะ มันดียังไงไหนลองเล่ามาสิ บอกเขาว่าไงเลยคะโค้ชเจนคืออันนี้ไม่ต้องเลียนแบบก็ได้นะคะไม่ต้องเลียนแบบก็ได้คือโค้ชเจนเราบอกว่าเราตื่นเต้นนะคะเรามองเห็นว่าธุรกิจเนี้ยคือแบบคือสุดยอดสำหรับเรานะคะก็เลยบอกว่า ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามันดียังไงแต่สุเจนมาฟังแล้วสุเจนตื่นเต้นมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะตื่นเต้นนะคะบริษัทอยู่กรุงเทพนี่เองนะคะบริษัท เป็นคฤหาสน์เรา ถึง สิ่งที่ เราประทับใจในตอน นั้นแล้วก็บอกว่าเป็นแผนไบนารี่เหมือนกับธุรกิจเดิมเราเลยแต่เขาจ่ายแพงกว่าจ่าย 20% นะคะแล้วก็เลยเชิญชวนนะคะให้ upline คนนี้เข้ามาค่ะแล้วเขาก็นัดนะคะเข้ามาและเป็นสายที่ทำให้นะคะโค้ชสุเจนขึ้นตำแหน่ง Ruby ได้นั่นเองนะคะก็คือสายนี้เลยนะคะในตอนนั้นนะคะก็เกิดจากความที่สุเจนเนี่ยตื่นเต้นนะคะและหลังจากนั้นกลับมานะคะคือหลังจากนั้นโทรชวนแล้วนัดหมายกันเข้ามานะคะโค้ชสุเจนก็กลับบ้านแล้วก็มาลงมือทำแบบออนไลน์ค่ะ สร้างห้อง Open Chat เอา ข้อมูล ต่างๆ ข้อมูลเตรียมด้วยตัวเองทุกอย่างนะคะวันนั้น upline ที่ชวนไปทำธุรกิจนะคะเขาก็ใหม่เหมือนกันนะเราก็เลยทำไปควบคู่กันนะคะแต่สุเจนทำงานแบบไม่รอ upline นะคะไม่รอ upline และ ไม่เคยได้โทรไปให้ upline มาช่วยทำงานเลยนะคะ เรียนรู้เรามองเห็นว่าธุรกิจนี้มันคือธุรกิจของเรา มันคือเราคือเจ้าของธุรกิจ ถ้าเราคิดย้อนกลับไปนะว่าเราเนี่ยคิดจะสร้างธุรกิจหนึ่งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเล็กๆขายก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจำเป็นไหมคะที่เราตัวเราจะต้องเอาตัวของเราเข้าไปเรียนรู้นะคะเพื่อจะให้ธุรกิจกิจการของเรานั้นๆเนี่ยมันประสบความสำเร็จด้วยตัวของเราเองถ้าใครใช้แนวคิดความคิดแบบนี้เอามาทำกับธุรกิจเครือข่ายเอามาทำกับธุรกิจ MLM และเอามาทำกับธุรกิจ Top Up Tourist ใช้หัวใจของความเป็นเจ้าของนะคะแล้วเรียนรู้และลงมือทำเพื่อจะให้ธุรกิจของเรานั้นเติบโตนะคะบอกได้เลยนะคะว่าธุรกิจ Top Up Tourist ทำง่ายที่สุดกว่าธุรกิจอื่นๆที่เคยทำมาอย่างแน่นอนนะคะโค้ชสุเจนใช้แนวคิดนั้นค่ะนะคะไม่รอ upline นะลงมือทำเรียนรู้จากไหนคะตอนแรกก็คือเรียนรู้จากคลิปของท่านประธานอันเดิมที่มีอยู่5คลิปซึ่งคลิปนั้น ท่านได้ทำมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะในคลิปนั้นแผนยังเปลี่ยนไม่หมดเลยนะคะแต่ก็เรียนรู้เพราะมันก็คือบริษัท Top Up Tourist เช่นเดียวกันฟังคลิปทั้งหมดนะคะทุกคลิปอย่างละเอียด ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกที่ผู้สำเร็จหลายๆท่านได้บอกว่าให้ฟังแม้กระทั่งประธานให้ฟัง ไม่ต่ำกว่า10ครั้ง นะคะไม่ต่ำกว่า10ครั้งคลิปนั้นนะคะแล้วเราจะเกิดความเข้าใจในธุรกิจค่ะความเข้าใจ นะ เป็นสารตั้งต้นของความเชื่อ ถ้าเราเข้าใจในธุรกิจเราจะมีความเชื่อนะคะมีความเชื่อในธุรกิจมีความเชื่อในบริษัทเจ้าของบริษัทมีความเชื่อในแผนธุรกิจนะคะ แล้วลงมือเราจะลงมือทำด้วยความมั่นใจนะคะความเชื่อลงมือทำถ้าเราเชื่อแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจ ในธุรกิจแล้วเราจะกล้าที่จะทำนะคะกล้าที่จะโทรไปหาคนกล้าที่จะ ไปบอกญาติพี่น้องของเรานะคะเพราะเราเกิดจากความเชื่อความเชื่อ มาจากการที่เราเริ่มต้นเรียนรู้วันนี้นะคะ อาจจะมีคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังเนาะและก็มีถึงแม้กระทั่งนะคะ upline สูงของเรานะคะที่ท่านมาคอยฟังและมาให้ความรู้กับเรานั่นเองนะคะ เข้ามาใหม่ ทุตเจนก็ฟังคลิปนะคะฟังตั้งแต่วันเข้ามายันปัจจุบัน ฟังแผนธุรกิจ ไม่เคยขาดและลงมือทำด้วยความหมกมุ่นนะคะหมกมุ่นเลยนะคะโค้ชสุเจนหมกมุ่น ไม่ ไปดูงานอื่นไม่ไปทำอะไรเลยเพราะตกงานอยู่ใช่ไหมคะหนึ่งเดียวก็คือ Top Up Tourist ค่ะนะคะในช่วงนั้นเดือนมกราคมลงมือทำผ่านไป2เดือนจริงๆแล้วก็เริ่มมีรายได้ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะคะเริ่มมีรายได้ตั้งแต่วันแรกๆค่ะแนะนำตั้ง 3,000 บาทนะคะทุกคน แล้วแนะนำ XL เนาะนะคะ มันก็มีรายได้เข้ามานะคะแล้วก็ผ่านไปใช้ระยะเวลา2เดือนขึ้นตำแหน่ง Ruby ซึ่ง รายได้6หลักนะคะรายได้6หลักค่ะ เคยทำงานมา20ปีรายได้สูงสุดอยู่แค่ 30,000 ทำงาน8ชั่วโมง9ชั่วโมงบวก OT เข้าไปอีกนะคะยังไม่ถึงรายได้6หลัก แต่พอมาทำ Top Up Tourist 2เดือนรายได้6หลัก มากกว่านั้นอีก นะคะและมันยังเป็นงานที่ มีรายได้แบบต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าวันนั้นๆเราไม่ได้ทำแต่มันก็ยังมีรายได้เข้ามานี่มันพิเศษกว่างานที่เราเคยทำพิเศษกว่าธุรกิจที่เราเคยทำที่เราจะต้อง ออกแรงใช่ไหมคะทุกคนเราจะต้องออกแรงค่ะวันนี้นะคะธุรกิจเครือข่ายธุรกิจบริษัท Top Up Tourist ของเรานะเรานะคะ ออกแรงในช่วงแรกนะในช่วงแรกให้เราเข้าใจธุรกิจนะ ให้เราเข้าใจธุรกิจและลงมือทำกับมันจริงจังหมกมุ่นอย่างตั้งใจแล้วมันจะเกิดผลนะคะแล้วผลจากวันแรกๆช่วงแรกๆของเราเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ย เจอกับรายได้พาสซีฟรายได้ที่อยู่ดีๆมันก็ไหลเข้ามานะคะ โค้ชจุเจินนะ พอขึ้นเป็นตำแหน่งรูบี้นะคะในเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะช่วงนั้นเนี่ย บอกเลยว่านะคะทุกคน ที่ไม่ได้ทำ Top Up Tourist เขาบอกว่าเขาเจอวิกฤตรายได้ลด ประเทศสั่งปิดนะ ร้านค้า สั่งปิดมาให้คนเข้าไปนั่งกินร้านค้าต่างๆรายได้ลดค่ะแต่สำหรับ Top Up Tourist ของเรานะคะโค้ชสุเจินนี่แหละนะคะเพราะตัวเองได้รับแล้วเนาะ มีรายได้สวนกระแส นะคะที่ท่านประธานชอบบอกว่าธุรกิจบริษัทของเราเนี่ยเป็นชาวสวนนะคะเป็นสวนกระแสสร้างรายได้สวนกระแสกว่าธุรกิจอื่นและนะคะถ้าเราเนี่ยนะคะมาเจอธุรกิจแบบนี้ที่เขาเรียกว่าที่มีรุ่นพี่นะคะมีพี่เลี้ยงมีรุ่นพี่เนี่ยนะคะเขามีรายได้แบบนี้นั่นหมายถึงว่า เรามาเจอ งานที่ดีแล้วนะคะ มี ขนาดนะคะทุกคน ขนาดเราทำงานที่เราเคยทำมานะคะเรามีรุ่นพี่ที่มีรายได้ที่ไม่ได้มากมายขนาดนี้เรายังตั้งใจอดทนลงมือทำมาได้เป็นระยะเวลานานแต่วันนี้เรานะคะมีรุ่นพี่ที่ตอนนี้เลยนะคะประสบความสำเร็จ มากมายเกิดขึ้นทุกวันจนท่านประธานทำใบประกาศไม่แทบจะไม่ทันแล้วอะ คนสร้างรายได้6หลักเกิดขึ้นมากมายนั่นคืออนาคตของเราเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโค้ชสุเจนฝากไว้ถึงคนที่เพิ่งเข้ามาหรือคนที่เข้ามาทำแล้วแต่ยังเรียนรู้อยู่ยังไม่ได้ไปลงมือทำแบบหมกมุ่นเลยนะคะ เรียนรู้อยู่แต่ยังไม่กล้าหรือยังไม่ได้ทำแบบตั้งใจเต็มร้อย นะคะวันนี้นะคะผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์ เนี่ยนะคะมันจะเกิดขึ้นมันเท่ากับ action ถูกต้องไหมถ้าเรา action 100% เนี่ยนะคะเชื่อเลยนะคะว่าผลลัพธ์มันจะกลับมา100ไม่ว่าจะเป็นในอาชีพไหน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 ก็แล้วแต่นะคะเหมือนกันหมดเลยพื้นฐานก็คือต้อง action เท่ากับผลลัพธ์นะคะเราทำมากเราก็จะได้มากแต่นะคะในธุรกิจ Top Up แตกต่างจากธุรกิจอื่นคือทำมากได้มากไม่จำกัดไม่มีเพดานของรายได้นะคะแต่ถ้าเราทำงานอื่นนะคะเรา action 100 บางครั้งอาจจะได้น้อยก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็น Top Up Tourist นะคะ action 100ได้ล้านค่ะทุกคนนะ กลับไปนะคะ คุยกับตัวเองให้จบเลยนะคะว่าเราเนี่ยนะคะ ตัดสินใจ เลือกแล้วนะแล้วเราจะลุยกับธุรกิจ Top Up Tourist จริงหรือเปล่าเราอยากได้เป้าหมายที่เรามองว่า บางคนอยากได้รายได้แสนบางคนอยากมีรายได้วันละ 75,000 บางคนอยากมีรายได้ all sale 2% ค่ะนะคะกลับไปคุยกับตัวเราเองนะคะว่าเราต้องการจริงหรือไม่นะคะคุยกับตัวเองไม่ต้องไปคุยกับใคร เลยนะคะถ้าเราต้องการจริงนะคะเรียนรู้ลงมือทำสม่ำเสมอแล้วนะคะยืนหยัดนะยืนหยัดนะคะสร้างฝันของเราให้เป็นจริงนะคะให้เราเรียนรู้ให้จนเราเกิดความเชื่อเชื่อยังไม่พอนะคะเราต้องศรัทธานะคะต้องศรัทธาตัวเรานะคะศรัทธาตัวเราด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องทำได้อย่างแน่นอน อนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จตั้งแต่วันที่คุยกับตัวเองให้จบนะคะคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนนะคะถ้าเราคุยกับตัวเองรู้เรื่องเนี่ยเราจะไม่มีความกังวลใจว่าเฮ้ยมันใช่ฉันจริงไหมเฮ้ยฉันทำได้จริงไหมออกไปเจอคำ ปฏิเสธฉันทำได้จริงหรือเปล่านะคะ จิตตกลงไปนะคะ มันไม่ใช่ฉันแน่นอนเลยนะคะอย่าถามเขาเรียกว่าการจิตตกหรืออารมณ์ตกแต่ถ้าเราคุยกับตัวเองให้จบเรียนรู้มีความเชื่อ เราไปเจอคำปฏิเสธ เราผิดหวังเราจะรู้สึกว่า ชิลๆเพราะอะไรคะเพราะเราเชื่อไปแล้วอะเพราะเราอนุญาตไปตัวเองไปแล้วว่าเราจะประสบความสำเร็จเราอยากจะเป็นตำแหน่ง diamond อยากจะเป็น crown diamond เนี่ยนะคะเราอนุญาตตัวเองไปแล้วเราไปเจอความผิดหวังค่ะเราจะรู้สึกชิลๆกับมันนะคะ เขายังไม่รู้เหมือนกับเราอะนะคะเขาก็เลยปฏิเสธเราก็แค่นั้นเองแต่นะคะคนเขาบอกท่านประธานบอกว่า Big Data ของเราคือมนุษย์ Big Data ของเราคือคนคุณคะเดินออกจากบ้านไปเนี่ยนะคะคุณเจอใครบ้าง คุณเจอแต่คนเดินไปตลาดเนี่ยเดินสวนกันนะคะ หลบโควิดแทบจะไม่ทันนะคะไปเจอคนเนี่ยนะคะ คือ Big Data ของเรา ใครเขาคนเข้ามา คือ Big Data ที่มีจิตใจนะคะที่มีวิสัยทัศน์ที่มีความคิดที่มีความฝันที่มี ความต้องการ อะไรคะต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายธุรกิจของเรามีอยู่2หัวข้อใหญ่ๆก็คือลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สร้างรายได้ค่ะ นี่คือ สิ่งจำเป็นที่มนุษย์บนโลกใบนี้ต้องการ สุดยอดมากเลยนะคะท่านประธานของเรานะคะคุณสรวัฒน์ไพศาลสรวัฒน์นะคะท่านคิด ค้นระบบ อัจฉริยะแบบนี้มาตั้งแต่8ย้อนไป8ปีที่แล้วค่ะ มนุษย์รุ่นใหม่นะคะยังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปทำอะไรนะแต่ท่านเนี่ยมีวิสัยทัศน์ ท่านเป็นเหมือนเทวดาเลยนะท่านมองเห็นอนาคตค่ะทุกคน นะคะมองเห็นอนาคตเพราะว่าท่านเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าท่านเนี่ยนะคะ ไม่เคยที่จะหยุดการเรียนรู้นะคะทุกคน ท่านไม่เคยหยุดการเรียนรู้ท่านจึงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมองเห็นอนาคตของธุรกิจนะคะและท่านยังไม่ทิ้ง พวกเรายังไม่ทิ้งคนไทย ยังไม่ทิ้งมนุษย์ด้วยกันนะคะท่านบอกว่า ถึงแม้ว่าท่านจะจากไปบนโลกใบนี้แต่ชื่อของท่านยังจะจารึกนะคะอยู่ที่บริษัท Top Up Tourist นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เรานะคะ ห้องนี้นะคะและทุกๆคนเนาะที่เจอ Top Up Tourist แล้วเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วนะคะเข้าใจและมีความเชื่อแล้วเราคือคนที่มีบุญเราคือมาถูกทางแล้วค่ะวันนี้นะคะ ทางฝันแล้วนะคะสานฝันของตัวเองให้สำเร็จด้วยการลงมือทำแบบหมกมุ่นตั้งใจ มีหัวใจของการเป็นผู้ให้มีความศรัทธาในตัวเองศรัทธาในธุรกิจศรัทธาแม้กระทั่งงานที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ สิ่งนี้เองนะคะมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จวันนี้ใครศรัทธาได้เร็วคนนั้นจะประสบความสำเร็จเร็วนะคะโค้ชสุจนเป็นหนึ่งคนแบบอย่างนะคะและอีกหลายๆท่านตอนนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องในห้องนี้นะคะที่โค้ชวิเชียรเพิ่งจะได้ส่งข้อมูลมานะคะน้องสุชาลีนะคะ ก็ขึ้นตำแหน่งเจดแล้วนะคะก็เดี๋ยวรอส่งรวบรวมข้อมูลนะคะขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องมากๆเลยนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับหลายๆท่านเมื่อสักครู่โค้ชสุเจนเข้าไปใน Facebook นะคะก็ไปเจอของคุณพัฒสอนหรือเปล่านะคะ ชื่อพัฒสอนนะคะก็ แตะแสแล้วน่าจะเป็นรูบี้แล้วเห็นไหมคะทุกคน และ ทุกๆความสำเร็จที่นะคะ ในห้องของเราส่งมาเนี่ยนะคะให้เรานะคะน้อมรับอนุญาตนี่คืออนาคตของเราค่ะเราสวมจิตวิญญาณไปเลยว่าเนี่ยคืออนาคตของเรานี่คือรายได้ของเรานี่คือ สิ่งที่เราจะเป็นในอนาคตถ้าเราสวมวิญญาณตรงนั้นได้นะมันจะเกิดพลังงานนะคะทำให้เราเนี่ยมีความตื่นเต้น นะคะแล้วเราจะออกไปทำงานค่ะเขาบอกว่าวันนี้นะ ความคิดผ่าน วิธีการมาเองค่ะนะคะวิธีการจะหลั่งไหลเข้ามา เรามีประสบการณ์ในชีวิตมาก่อนเราทำงานมาหลากหลายเลยนะคะ เราจะ ใช้วิธีการของเราที่มันเหมาะสมกับตัวเราแต่อย่าลืมนะคะต้องอยู่ในบรรยากาศต้องมารับความรู้ต้องมารับพลังงานแบบนี้คนที่จะประสบความสำเร็จ ระดับโลกสูงสุดค่ะเขาจะอยู่ในบรรยากาศเขาจะเรียนรู้ในสิ่งที่เขาต้องการนั้น อย่างหมกมุ่นและสม่ำเสมอจึงทำให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จนะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับโค้ชสุเจนนะคะในวันนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาพบกันใหม่ในวันพุธนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานนะคะคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรคุณพัฒนรีไพศาลสรวัตร ซึ่งเป็นเหมือนกับพ่อแม่ที่ทำให้โค้ชเจนเนี่ยได้เกิดใหม่ในดงมหาเศรษฐีโค้ชเจนคิดอย่างนั้นเลยว่า เกิดใหม่ในดงมหาเศรษฐีนะคะจากคนที่ตกงานติดลบมาก่อนนะคะขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสให้กับโค้ชสุเจนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแบบอย่างความสำเร็จ